ณ บัดนี้ถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ ให้ระลึกถึงพระพุทธองค์ คือพระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์นั่งขัดสมาธิใต้ร่มไม้โพธิ์ จึงได้ตรัส เป็นโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาในโลก การนั่งขัดสมาธิคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน <coughs> แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายตั้งตัวให้เที่ยงตรงหลับตานึกบริกรรมภาวนา ถึงพุทธคุณคือคุณพระพุทธเจ้า คำว่าพุทโธ พุทโธ พุทธะ เป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า ให้นึกให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก คือไม่ให้หลงลืมระวังจิตใจไม่ให้คิดแส่สายไปภายนอก จงรวมเข้ามาสงบเข้ามา ว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เป็นเวลาปัจจุบัน เป็นเวลาฟังธรรม เป็นเวลาปฏิบัติธรรมะ เป็นเวลารวมจิตรวมใจให้มาสงบระงับ ให้มีสติความระลึกได้อยู่ในใจในตัวนี้ คอยระวังจิตใจไม่ให้แส่สายลุ่มหลงไปตามอารมณ์กิเลส ธรรมดาอารมณ์กิเลสในใจมนุษย์คนเหล่านั้น มันเต็มอยู่ภายในใจ ไม่ว่ากิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ เต็มไปหมด ถ้าเราขาดสติเมื่อใดเวลาใดสมาธิตั้งมั่นไม่อยู่ก็ไปตามอำนาจกิเลสนี่แหละ เพราะจิตนี้มันยังยินดีพอใจกับกิเลส มันยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษกับกิเลสอันนี้ จึงได้มาลุ่มหลงมัวเมาเข้าใจว่าทำไปตามอำนาจกิเลสมีความสุขพูดไปตามอำนาจกิเลสมีความสุข คิดไปตามอำนาจกิเลสมีความสุขหารู้ไหมว่าสิ่งนั้นมันเป็นตัวทุกข์ก้อนทุกข์สร้างทุกข์สร้างความเดือดร้อนขึ้นมา พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ละให้วาง อย่าได้ตามมันไป ทวนกระแสเข้ามา ว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ ร่างกายของเรานั่งภาวนาอยู่นี่ จิตก็ไม่ให้ไปที่อื่น โดปริมณฑลหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบในตัวของคนเรานี่แหละ ว่ามีอะไรเต็มโยภายในนี้ บัดนี้ยังมีชีวิตอยู่ คือยังมีลมหายใจเข้าออก ถ้าลมหายใจเข้าไม่ได้ออกไม่ได้แล้วคนเราก็ตาย ตายแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไร เนื้อก็กินไม่ได้หนังก็ไม่มีประโยชน์ วัวควายเขาตายยังมีประโยชน์บ้าง มนุษย์เราตายไม่มีประโยชน์อะไร เผาไฟทิ้ง เวลายังมีชีวิตอยู่จิตผู้มาอาศัยเนื้อหนังมังสังกองกระดูกอันนี้ อย่ามาเพียงแต่มายึดเอาถือเอาความสุขสะดวกสบายนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ลืมภาวนาไปไม่ได้ การภาวนาคือสมถภาวนาวิธีการใดก็ตามเมื่อรวมจิตรวมใจสงบระงับให้ตั้งมั่นลงไป เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวให้ได้ เมื่อจิตตั้งมั่นลงไปได้แล้ว รอบๆกายวาจาจิตของคนเรานี่เอง ก็แสดงถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เรียกว่าอนิจจังอนิจจาลักษณะ ทั้งตัวเราทั้งตัวบุคคลผู้อื่น ก็แสดงถึงความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงความไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะมันมีอยู่ ในกายในจิตของคนเรา อันความไม่เที่ยงนี้จิตเมื่อมันหลง สิ่งที่ไม่เที่ยงมันก็จะให้เที่ยงจะให้เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป อย่างว่าสุขกายสบายใจจิตมันชอบ ก็อยากจะให้ความสุขกายสบายใจอยู่ไปได้นานๆ แต่หารู้ไม่ว่า รูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลมีอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็ยอมแสดงถึงความวิกลวิการอยู่ตลอดเวลา คือไม่เที่ยงไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไปให้รู้ไว้ ท่านก็ว่ามันเป็นทุกข์หรือว่าทนอยู่ไม่ได้เป็นอยู่ไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เจ็ดให้รู้ว่านามโลกกายใจตัวตนสัตว์บุคคลตั้งแต่ส่วนย่อยคือตัวคนเรา ไปถึงส่วนใหญ่ส่วนมากก็เหมือนเหมือนกัน มีความไม่เที่ยงมีความเป็นทุกข์มีความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด ใครจะไปบอกกล่าวให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจชอบ ไม่ค่อยได้ เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของใครเป็นธาตุโลกเป็นของโลกเขา แล้วจิตใจหลงอันนี้ก็มาอาศัยในธาตุโลกของเขา โดยความไม่รู้เท่าทัน การปฏิบัติภาวนาเพื่อให้รู้เท่าทัน เพื่อไม่ให้จิตใจหลงไหลไปยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรา ในโลกนี้ไม่ใช่ของใครเป็นของกลางโลก เป็นของกลาง แม้รูปร่างกายตัวตนของคนเราแต่ละคนก็เหมือนกันเป็นของกลาง ถ้าดวงจิตดวงใจ ผู้รู้ของเราไม่มายึดเอาถือเอา จิตใจดวงผู้รู้คนอื่นผู้อื่นเขาก็มายึดเอาไปเป็นตัวตนของเขา เพราะว่าก้อนธาตุกรรมฐานอสุภกรรมฐานอันนี้เมื่อมันตั้งขึ้นมาแล้ว จิตใจมันก็มายึดเอาถือเอาว่าเป็นตัวเราของเราเมื่อได้ตัวนี้มาแล้วมันจะได้ทำตามอำนาจกิเลสความโกรธ กิเลสความโลภความโลภะในจิตกิเลสความหลง มันจะได้ทำไปตามอำนาจของกิเลส แล้วกิเลสนี่แหละมันก็ผูกมัดลัดลึงให้คนสัตว์ทั้งหลายมาติดอยู่ข้องอยู่มาหลงอยู่ หลงโยในโลกในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ความลุ่มหลงเหล่านี้มันก็ผูกมัดลัดลึงจิตใจของคนเราให้ติดอยู่ให้คล้องอยู่ ในความลุ่มหลงเหล่านี้ เราจะต้องตั้งใจแก้ไขไม่ให้จิตใจมาหลงยึดหน้าถือตายึดชาติยึดตระกูลยึดคนยึดสัตว์ ยึดแผ่นดินแม่น้ำลำคลองป่าดงพงไพรไม่ให้มียึดอะไรถืออะไร คือว่าอะไรมันอยู่ที่ไหนก็ให้อยู่ที่นั่น ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศมันอยู่ที่ไหนก็ให้รู้เท่าทัน แล้วให้มันอยู่ตามสภาพนั้นๆจิตอย่าไปยึดว่าอันนี้ของเราอันนั้นของบุคคลผู้อื่น จะมีของใครในโลกดูเมื่อเราเกิดมาได้อะไรมาก็ได้ ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งตัวน้อยนิดเดียวนี่แหละมา เมื่อมันเจริญวัยใหญ่โตแล้วก็มาหลงยึดหลงถือว่าเป็นตัวเราของเราของกูตัวกู ผลที่สุดเมื่อมันแตกดับทำลายมันตายไปธาตุดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่ไม่ได้ ก็เรียกว่าตายเมื่อตายแล้วเอาไปได้ที่ไหน จิตใจไปดวงเดียวเท่านั้น ร่างกายสังขารอันนี้หมดลมที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นแหละ จงทำความเพียรเพ่งอยู่ให้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า อะไรทั้งหมดที่จิตเรามุ่งมา่ปรารถนานั้นคือว่าจิตหลงจิตไม่รู้ เมื่อจิตไม่รู้โลภะจิตตัณหาจิตมันก็เกิดขึ้นมาทับถมจิตใจ การมี <coughs> ชีวิตอยู่ในโลกนั้นอะไรอะไรมันต้องมีการบกพร่องอยู่เสมอ จะให้มันเต็มบริบูรณ์ไม่มีการบกพร่องนั้นไม่ได้ เพราะโลกนี้เขาถึงบกพร่องอย่างนี้แหละ ตั้งแต่ใดแต่ไรมามันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ใครมาหลงยึดเอาถือเอาก็เป็นทุกข์อย่างนี้ใครรู้จักปล่อยวางเลิกละ ออกไปไม่ให้ใจมันมาหลงยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราแล้วจิตใจก็จะสบาย แต่มันที่ไม่สบายอยู่ก็คือว่ามันยึดเอาถือเอาอะไรไม่ใช่ตัวตนของเรามันก็เข้าไปยึดไปหลง เพราะไม่รู้แจ้งในหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงไม่รู้แจ้งในหลักทุกขังมันเป็นเหตุการณ์ให้เกิดทุกข์ ไม่รู้แจ้งถึงหลักอนัตตาคือความจริงมันไม่ใช่ตัวเราของเราเลย จิตหลงมาหลงยึดเอาถือเอาต่างหากยึดแล้วถือแล้วว่ามันจะเป็นไปตามใจหวังความจริงไม่ได้เป็นไปเลย ได้เวลาแก่มันก็แก่ไปได้เวลาเจ็บมันก็เจ็บไปได้เวลาแตกเวลาตายมันก็แตกดับตายเป็นไปอย่างนี้ จงทำความรู้แจ้งในจิตใจแล้วสงบตั้งมั่นเห็นสิ่งต่างๆว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอมันเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาผลที่สุดย่อมแตกดับทำลายไปตามสังขารทั้งหลาย ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆดังกล่าวมานี้เป็นอุบายธรรมปฏิบัติธรรมให้เกิดความรู้จักรู้แจ้งรู้จริง ภายในจิตใจจิตใจจะได้สงบระงับตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง